ยังไม่พ้นอีกโอ้ เอาละไปไหนกันดี
ตามที่เลย
โอเคมาจากไหนเนี่ย
จากเยอะพี่
โอ้
หกสิบกิโล
โคตรไกลอ๋อนี่เดี๋ยว แจกสติ๊กเกอร์ก่อน
โอ้โหสติ๊กเกอร์ติดเลย
เอากี่แผ่นเอากี่แผ่น เอาไปสามไป อ่ะ ติดเลยเอา
ตอนที่ติดที่ใส่ดู
ครับอ่านี่ อ่าอีกสองแผ่น ติดตรงไหนติดตรงไหน นี่ติดแล้วติดแล้วติดแล้วแรง ติดแล้ววิ่งสองเก้าเด็เฮ้ยทำไมไฟมันสีแปลกๆวะอ๋อมันแรปนี่ว่ะแรปตรงหน้าโอ้ฟิล์มโอเคไปไปพาไปขี่เล่นก่อนน้องๆมาจากดาวคุณทศใช่ไหม โอเคมาไกลมาก มาตั้งแต่สิบโมงเนี่ยผมเพิ่งออกมา เดี๋ยวนะบัตรจะรถอยู่ไหนวะ อ๋อไม่หล่นใช่ไหมเอ้า โอ้ยติด ที่จอดนี่เขาให้จอดแค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะที่เซ็นทรัลวันนี้เราก็จะพาน้องๆเจอดักขุนทดนะครับไปขี่รถเล่นวนๆโคราชสักหน่อย ครับไปชมเมือง โอเคไป เลี้ยวยากไปเลี้ยวแคบมาก ไป แดดยังร้อนวันนี้ ร้อน ร้อนชิบหายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทำอะไรกันอ่ะ
ไม่สงสัยเลยที่ท่อพี่แตก
แม่งยิงดีชิบหาย ถึงแล้วนะครับอูตะมัมตอนการช่าง กำลังทำอะไรกันอยู่เนาะอ๋อเปลี่ยนแฮนด์ใช่ไหม อ๋อแจ๋วแจ๋วไปรีวิวรถน้อง R15 ที่มาจาก นครทนนะครับไปรีวิวที่สนามแปดสิบ ที่เดิมที่เราไปรีวิวรถน้อง เจ อาร์ หก นะครับ แต่ว่าวันนี้จะเป็น R15 นะ เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันก่อนนะน้ำมันหมดแล้ว ยี่สิบร้อยหนึ่งครับ ไป ฮะ ว้าว ตรงนี้ก็ได้นะ นี่อย่างลั่น <laughs> วัดเด้วัดเด้ นี่สายสปอร์ตไว้ มีแต่รถสายสปอร์ต โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะจบไปเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมารีวิว R15 สองคันนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม